เราจะมาทำ Shokupan นะคะแต่ว่าขึ้นรูปแบบแบบครัวซองของแห้งนะคะก็จะมีแป้งแป้งเนี่ยใช้แป้งขนมปังนะคะหรือแป้งญี่ปุ่นก็ได้แป้งเกาหลีก็ได้แต่ว่าต้องมีโปรตีนประมาณ 13.5 นะคะหรือว่า 12 แป้ง2ถ้วยตวง250 กรัมนะคะเกลือค่ะเกลือครึ่งช้อนชา3 กรัมแล้วก็ มียีสต์นะคะยีสต์อีก3 กรัมครึ่งช้อนชาน้ำตาลทรายค่ะใครจะใช้หล่อฮังกวยก็ได้1ช้อนโต๊ะ13 กรัมนี่คือของแห้ง นะคะ ส่วนของเหลวจะมีนมค่ะนมจืด อุณหภูมิห้องหรือนมเย็นก็ได้ เศษ1/4ถ้วยตวงนะคะประมาณ50 กรัมแล้วก็น้ำเปล่า อุณหภูมิห้องหรือน้ำเปล่าเย็นก็ได้ครึ่งถ้วยตวง100 กรัม วิปปิ้งครีมค่ะวิปปิ้งครีมประมาณ25 กรัมนะคะชั่งเอาได้เลยถ้าใครไม่มีวิปปิ้งครีมทดด้วยนมได้เลย สุดท้ายค่ะเนยจืดเย็น เนยจืดเย็น30 กรัม เดี๋ยวเราจะตีด้วยเครื่องนะคะวันนี้ ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่นม วิปปิ้งครีม คนทุกอย่างให้เข้ากัน น้ำตาลทราย ยีสต์วันนี้นะคะใช้เป็น instant dry yeast นะหรือใครจะใช้ active ก็ได้ ค่อยๆใส่แป้ง นวดมือได้ไหมนวดมือได้ ระหว่างที่เราใส่แป้งนะคะเราใส่เกลือ จบเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรานวดเลยเนยใส่ขั้นตอนสุดท้ายเราจะนวดแป้งนะคะประมาณ5 นาทีก่อนให้เขาเนื้อเนียน อ่ะ นี่ค่ะ แป้งค่อยๆใส่เห็นไหมว่า2ถ้วยตวงเนี่ยใส่ไม่หมดเพราะว่าการดูดแป้งของแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันอาจจะใช้ไม่ถึง2ถ้วยตวงครึ่งก็ได้ถ้าใครใช้แป้งตุรกีนะคะยี่ห้อสุกแขะ สีส้มถุงสีส้มใส่ไปได้เลย2ถ้วยตวงครึ่งแต่ถ้าแป้งที่ไทย ค่อยๆใส่ดูเนื้อแป้งเป็นหลักนะคะไม่ใช่ว่าสูตรไม่เป๊ะแต่ว่าเราจะต้องดูเนื้อแป้งเป็นหลักด้วยเพราะว่าแป้งแต่ละล็อตแป้งแต่ละประเทศเขาดูดน้ำต่างกัน นะคะอ่ะ อย่างแป้งญี่ปุ่นอย่างเงี้ย แป้งญี่ปุ่นอาจจะใส่เท่ากันแต่ว่าถ้าเป็นแป้งแบบ แป้งขนมปังไทยอาจจะใส่น้อยกว่านิดนึงนะคะ ลืมไปเลยค่ะใส่ผงโกโก้ค่ะเพราะว่าวันนี้เราจะทำรสช็อกโกแลต1ช้อนโต๊ะใครไม่มีใส่ผงไมโลหรือโอวัลตินก็ได้ถ้าสีไข่อ่อนไปฉันไม่ถูกใจสีนี้ฉันอยากได้เข้มๆดำๆ dark ๆเพิ่มได้นะคะไม่มีปัญหา เราสอนให้ดูเนื้อแป้งเป็นหลักนะคะ แป้งมันจะเหลื่อมล้ำกันประมาณ 10-20 กรัมเท่านั้นเอง เสร็จแล้วค่ะเราจะใส่เนยลงไปเลยนะคะเนยเย็นค่ะ แล้วก็นวดคราวนี้นะคะถ้าใครมีเครื่องนวดนวดจนถึงเป็นฟิล์มนวดประมาณ 8-10 นาทีถ้าใครนวดมือนวดจนเขาเนียนเลยค่ะ เราจะเอามือแตะเนยก่อนเล็กน้อยนะคะเพื่อจะมาเช็คแป้งโดเรานะเนี่ยเขาจะนวดออกมาได้ประมาณนี้ค่ะถ้านวดเครื่องนะอ่ะเขาจะหลุดออกมาจากขอบโถ แล้วก็เวลาเช็คแป้งนะคะดึงมาหน่อยนวดมือถามว่านวดได้ไหมนวดได้ค่ะแต่ว่านวดนานหน่อยเนี่ย เห็นไหม เอาแค่ประมาณนี้ก็พอค่ะรอยขาดก็ คมๆแต่อันนี้ไม่คมมาก อันนี้ไม่ได้เอาสูตรมาจากไหนค่ะก็เป็นสูตร Shokupan ธรรมดานี่แหละค่ะแล้วก็ดูเนื้อแป้งเอาเสร็จแล้วเดี๋ยวจะลองดูว่า มันจะรีดแป้งง่ายไหม พักเขาค่ะประมาณ20นาที จะพักแป้งนะคะประมาณ20นาที นี่นะคะเราก็เตรียมเนยไปแล้วนะตัวนี้เป็นเนยจืดค่ะขนาด18เซนคูณ20เซนนะคะน้ำหนัก200กรัมรีดแบบนี้นะคะแล้วก็ไปแช่เย็นไว้ เราจะมารีดแป้งค่ะ ให้มันเป็นแผ่นยาวๆเราก็จะรีดนะคะให้เขาเป็นยาวๆ เนี่ยมันรีดง่ายพอมันแบบมันขึงเป็นฟิล์มแล้วมันรีดง่ายกลับด้าน ความกว้างเท่ากับเนยของเรานะคะจะเอาด้านไหนขึ้นก็แล้วแต่เอาด้าน20หรือเอาด้าน18ขึ้นก็ได้เห็นไหมมีนาเอาด้าน20ขึ้นนะ กว้าง20นะคะแล้วก็ลองมาดูว่ามันได้ไหมมันได้พอดี เสร็จแล้ว ทิ้งไว้นานเนยมันเหลว แล้วก็ให้มันพอดีค่ะให้มันพอดีกันแล้วก็ปิด อย่าให้เนยมันปิ้นออกมา เนยมันนิ่มแล้วนะจริงๆเนยมันนิ่มแล้วมันต้องเอาไปแช่เย็นนิดนึงก่อนแต่ว่าขี้เกียจเดี๋ยวมารีดก่อนนิดนึง พับค่ะ แล้วก็ปัดแป้งออก โอ้ย คราวนี้เนยมันนิ่มแล้วนะมีนาจะไปแช่ตู้เย็นนะคะสัก30นาที มันอาจจะออกมาไม่สวยก็ได้ นี่นะคะ อย่าไปคาดหวังว่ามันจะเป็นรูเป็นพุน ไม่ต้องคาดหวังนะคะ เอาแบบสวยๆง่ายๆก็พออ่ะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ เราจะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ30นาที เสร็จแล้วนะคะแบบนี้กะกะเอาค่ะกะกะเอา นี่ แล้วก็ เราก็ต้องกลับด้านด้วยนะเพราะว่าบางครั้งมันไม่เสมอกันเห็นไหม แล้วเราก็ เอาตัวแป้งออกปัดแป้งออกค่ะ ถ้าเนยแตกนะเราไปแช่ตู้เย็นนะ พับมาเป็นแบบนี้ นะคะ พับแบบนี้ นี่ มันยังแป้งยังเย็นอยู่เราก็รีดเลยค่ะ แล้วแต่เราว่าจะรีดกี่รอบ เสร็จแล้วเห็นไหม แล้วคราวนี้กลับด้านค่ะ ปัดแป้งออก พับงี้ แล้วก็พับ3เสร็จแล้วไม่ต้องเยอะ พักแป้งอีกครึ่งชั่วโมงแล้วมีนารีดอีกแค่ครั้งเดียวนะแล้วก็พอแล้วค่ะ ใครจะรีดกี่ครั้งก็ได้ แต่บอกเลยว่าแป้งมันยืดหยุ่นดีเนยจะใช้ถึง250กรัมก็ได้ นะคะ ใช้เนยพาสลีย์ได้นะแต่ว่าอันนี้มีนาใช้เนยซูเปอร์มาร์เก็ตธรรมดาเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะสักครึ่งชั่วโมง อันนี้เรารีดครั้งที่3เห็นไหม เนยเป็นแบบนี้ ต้องใช้เนยถ้าจะให้ทำเป็นครัวซองจริงๆต้องใช้เนยที่เอาไว้ทำครัวซองนะคะ1ครั้งค่ะ รีดอีก1ครั้งแล้วแช่ตู้เย็นเสร็จแล้วก็ขึ้นรูปเลยนะคะ มันอาจจะ ไม่เหมือนครัวซองทั่วไปเพราะว่าเนยเรามันไม่ใช่เนาะเขาเรียกว่าเนยมันไม่ใช่เนยที่เอาไว้สำหรับทำครัวซองนะคะเนยเนี่ยต้องใช้เนยพาสลีย์ค่ะเอาไว้สำหรับทำครัวซอง แล้วก็กลับเวลากลับด้านนะคะใช้ตรงเนี้ยกลับเห็นไหม เราจะช่วยเขากลับได้แบบนี้ นี่เห็นปะ พับแบบนี้ แล้วแป้งเราก็รีดเลย แป้งยังเย็นอยู่นะ เราไม่ต้องไปซีเรียสนะคะเรื่องรอยพับเพราะเราแบบเป็นสูตรบ้านๆ เห็นปะเนี่ย อ่ะ เสร็จแล้ว ได้แบบนี้ ได้แบบนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะ แช่ตู้เย็นครึ่งชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวเรามาขึ้นรูปเลยรูปมันอาจจะไม่สวยเท่าครัวซองทั่วไปนะ ครั้งที่3นะคะเสร็จแล้วเราจะรีดให้เขาหนาประมาณ ครึ่งเซนหรือ1เซนแล้วก็ความใหญ่ตามที่เราต้องการทำไมพูดแบบนี้ มันอยู่ที่อารมณ์เราอะค่ะว่าจะรีดขนาดไหนอะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็รีดนี่ก่อน ความสูงนะคะ 26.5 ความกว้าง 45 เดี๋ยวเราจะมาตัดเขาออก สักหน่อย ตัดหัวท้ายออกค่ะเสร็จแล้วเราก็มาวัดเลยว่าเราจะเอาขนาดไหน 9 นะ เป็น 9 นะอ่ะ 9 9 แล้วก็ 9 แล้วคราวนี้อันนี้ก็จะเป็น 4.5 เพราะว่าเราจะทำเป็นสามเหลี่ยม อันเดียวค่ะ เห็นไหม แล้วเราก็มาตรงนี้ แล้วอันนี้ก็จะเป็น9แล้ว 9 9 ใครจะใส่ช็อกโกแลตไว้ตรงกลางตรงนี้ก็ได้นะคะ ไว้ ก็มารีดออก นะคะแล้วก็ดึง ดูดีๆนะ อ่ะดูอันนี้นะ เดี๋ยวเราพักแป้งนะคะ ให้ขึ้นเป็น2เท่า ตอนนี้ที่บ้านมีนาอุณหภูมิ 25 องศานะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอากาศร้อนก็พักในที่ที่ไม่ร้อนน่ะ คืออากาศค่อนข้างเย็นๆนิดนึงอะค่ะ จะดีมากนะ มีนาพักแป้ง 4 ชั่วโมง เราจะได้แบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม เขาก็ มืดแล้วค่ะ ตอนนี้กี่โมงรู้ไหม ตอนนี้ตีหนึ่ง ทาไข่แดงนะคะ ผสมน้ำ หรือจะไม่ทาก็ได้ แล้วก็อบที่ไฟ 200 องศานะคะ ไฟบนล่าง เปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้ จนเขาสีเหลืองสวยเป็นที่เราพอใจ เดี๋ยวกะเวลาให้ อบนะคะ ไฟ 200 องศานะคะ อบออกมาประมาณ 20 นาทีนะคะ มันอยู่ที่ขนาดของตัวนี้ด้วยนะ เปลือกนอกเขาจะกรอบค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาจะขึ้น เหมือน Croissant แต่ว่าข้างในเนี่ยเขาจะนุ่มใน นุ่มในยังไงเดี๋ยวผ่าให้ดู ตัวนี้เป็นแบบไม่หวานนะคะ ถ้าใครอยากทานเป็นหวานก็จะใส่ไส้ก็ได้ หรือว่าโรยน้ำตาลไอซิ่งแล้วทานนะ ฟังเสียงนะคะ ข้างนอกเขาจะกรอบเหมือน Croissant แต่ว่าข้างในเขาจะเป็นเนื้อ Shokupan เขาเป็นข้างนอกเนี่ยเขาจะเป็นผิวของ Croissant นะคะ แต่ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นเนื้อของ Shokupan ผ่าดู เพราะว่ามีนาไม่ชอบเนื้อของไอ้นั่น ไม่ชอบเนื้อของครัวซองข้างใน อ่ะ ข้างในเป็นเนื้อ Shokupan นะคะ แต่ว่าข้างนอกเนี่ยเปลือกเนี่ยมันเป็นผิวของ ครัวซอง ลองทำดูค่ะ สูตรนี้หวานน้อยนะ สูตรนี้ไม่หวานนะคะ ถ้าใครอยากให้หวานนะ เติมน้ำตาลไปประมาณ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ